45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะเล่าเรื่องเกี่ยวแก่พระพุทธศาสนาในกรุงโกสัมพีต่อไป เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จประทับจำพรรษาในกรุงโกสัมพีนั้น เศรษฐีทั้งสามมีโคสกะเศรษฐีเป็นต้นได้ถวายอุปการะผลัดเปลี่ยนกันโดยตลอด นายช่างดอกไม้ที่เรียกว่านายมาลาการชื่อว่าสุมาณะเป็นอุปถากคือผู้ช่วยรับทำการงานของเศรษฐีทั้งสามได้ขออนุญาตนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไปเสวยและฉันภัตตาหารในวันหนึ่ง และโดยปกติ พระเจ้าอุเทนได้พระราชทานมูลค่าดอกไม้ให้แก่พระมเหสีทั้งสามนั้น สำหรับซื้อดอกไม้เป็นประจำวัน นางทาสีหรือข้าหลวงของพระนางสามาวดีชื่อว่าอุชชุชตราเป็นผู้มาซื้อดอกไม้ของนายสุมาณะเป็นประจำ ในวันนั้น เมื่อมาซื้อดอกไม้นายสุมาณะก็ชักชวนให้อยู่ช่วยเลี้ยงพระและฟังธรรมด้วยกันก่อน เมื่อได้ทำการเลี้ยงพระเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงอนุโมทนา ธรรมเนียมอนุโมทนาในสมัยนั้นมีกล่าวไว้ว่าโดยปกติ เมื่อทายกต้องการจะฟังอนุโมทนาจากพระรูปใดก็รับบาตรของพระรูปนั้นไว้ และพระรูปอื่นก็กลับไปก่อน พระที่อยู่เพื่ออนุโมทนานั้นก็กล่าวอนุโมทนา อนุโมทนานั้นก็คือแสดงธรรมนั่นเองแต่เป็นแสดงธรรมอย่างย่อๆดังบทอนุโมทนาที่ติดมาใช้สวดในบัดนี้ก็มีหลายบทที่มีเนื้อความเป็นการแสดงธรรม แต่บทอนุโมทนาที่แต่งประกอบในภายหลังที่ลังกาเป็นบทให้พรเป็นส่วนมาก ในวันนั้น นายสุมาณะ ก็ได้รับบาตรของพระพุทธเจ้าไว้แสดงว่ามุ่งจะให้พระพุทธเจ้าประทับอยู่อนุโมทนาคือแสดงธรรม พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมเป็นการอนุโมทนา นางกุชชุชตราได้พลอยฟังด้วย ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ในวันอื่นๆนางกุชชุชตราได้ยักเอาค่าดอกไม้ไว้ครึ่งหนึ่งแต่ในวันนั้นได้ซื้อดอกไม้เต็มราคาได้นำไปมอบแก่พระนางสามาวดี เมื่อได้ถูกซักถามว่าวันนี้ทำไมดอกไม้จึงมากนางกุชชุชตราก็รับตามความเป็นจริงและว่าไม่ทำเหมือนอย่างเก่าก็เพราะได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระนางสามาวดีก็ขอให้นางกุชชุชตราแสดงธรรมให้ฟัง นางกุชชุชตราก็ขอให้จัดที่แสดงธรรม และเมื่อได้ชำระกายแต่งกายสะอาดเรียบร้อยก็ขึ้นที่แสดงธรรม และแสดงธรรมให้พระนางสามาวดีกับบริวารฟัง พระนางสามาวดีเมื่อได้ฟังธรรมของนางกุชชุชตราที่จำมาจากพระพุทธเจ้าก็ได้ดวงตาเห็นธรรมพร้อมกับบริวาร ต่อจากนั้นก็ได้ส่งนางกุชชุชตราไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและมาแสดงต่อให้ฟังอยู่เนืองนิดเพราะว่าไม่สามารถจะออกไปจากพระราชฐานได้ ต่อมา พระนางสามาวดีก็ได้เจาะห้องที่ตำหนักเพื่อจะได้คอยดูพระพุทธเจ้าและพระสาวกเมื่อเสด็จไปยังบ้านของเศรษฐีทั้งสาม ผู้อดทนคือผู้ฝึกตนดีแล้ว วันหนึ่ง พระนางมาคันธิยาซึ่งได้ผูกอาฆาตในพระพุทธเจ้าไว้ได้ขึ้นไปยังตำหนักของพระนางสามาวดีแต่เห็นช่องที่เจาะไว้ที่ฝาก็ได้ซักถาม จึงได้ทราบว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังนครนี้ ก็หวนคิดถึงเวรที่ได้ผูกไว้ก็คิดจะจัดการให้พระพุทธเจ้าเสด็จออกไปจากนครโกสัมพี จึงได้ไปเฝ้าพระเจ้าอุเทน ทูลฟ้องว่า พระนางสามาวดีมีพระหฤทัยออกห่างเพราะได้เจาะช่องฝาเพื่อจะคอยดูพระพุทธเจ้าและพระสาวก พระเจ้าอุเทนก็ได้เสด็จขึ้นไปบนตำหนักของพระนางสามาวดี เมื่อได้ทรงเห็นช่องฝาที่ได้เจาะไว้นั้นก็ไม่ตรัสว่าอย่างไร กลับตัดให้ทำช่องหน้าต่างหรือช่องบานพระแก่ไว้เพื่อให้ใช้เปิดเป็นหน้าต่างต่อไป พระนางมคันธิยาเห็นว่าไม่เป็นไปตามที่ต้องการจึงได้จัดการจ้างพวกชาวเมืองซึ่งเป็นผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้คอยตามด่าพระพุทธเจ้า พวกที่ไม่เลื่อมใสเหล่านั้นก็ได้คอยติดตามพระพุทธเจ้าและด่าด้วยถ้อยคำที่ยกขึ้นด่าอย่างหยาบคายที่กล่าวไว้ว่ามี10 ประการ คือด่าว่าเจ้าเป็นโจรเจ้าเป็นพาลเจ้าเป็นคนหนวกเจ้าเป็นอูฐเจ้าเป็นโคเจ้าเป็นลาเจ้าเป็นสัตว์นรกเจ้าเป็นสัตว์ดิรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้าหวังทุคติได้เท่านั้น ท่านพระอานนท์ซึ่งได้ติดตามมากับพระพุทธเจ้าได้กราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จหลีกออกไปจากเมืองนั้น พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าจะให้ไปที่ไหน พระอานนท์ทูลว่าจะไปเมืองอื่น พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถามว่า ก็เมื่อมนุษย์ในเมืองนั้นด่าอีกจะไปที่ไหนอีก พระอานนท์ก็ทูลว่าไปเมืองอื่นอีกจากเมืองนั้น พระพุทธเจ้าตรัสถามว่าเมื่อถูกด่าในเมืองนั้นอีกจะไปที่ไหนอีก พระอานนท์ทูลว่าจะไปเมืองอื่นๆต่อไป พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า จะทำอย่างนั้นไม่สมควร อธิกรณ์นั้นเกิดขึ้นในที่ใด เมื่ออธิกรณ์นั้นสงบไปแล้วในที่นั้น จึงควรที่จะไปในที่อื่น และตรัสถามว่าพวกที่ด่านั้นเป็นใคร พระอานนท์ก็ทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าการอดทนเป็นภาระของพระองค์ พวกเหล่านั้นก็จะด่าอยู่ได้ขนาด7 วันเท่านั้นเพราะว่าอธิกรณ์คือเรื่องที่เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ไปเกินกว่า7 วัน ได้ทรงเปล่งพระพุทธอุทานขึ้นโดยความว่า เราจักอดทนคำล่วงเกินเหมือนอย่างช้างศึกอดทนศรที่ตกจากแหล่งในสงคราม เพราะว่าชนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล ชนทั้งหลายย่อมนำพาหนะที่ฝึกแล้วสู่ที่ประชุม พระราชาย่อมประทับพาหนะที่ฝึกแล้ว บุคคลใดเป็นผู้ที่อดทนคำล่วงเกินบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ฝึกแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดล้ำมนุษย์ทั้งหลาย ม้าอัสดรที่ฝึกแล้วม้าสินทบอาชาไนยที่ฝึกแล้ว มหานากุญชรคือช้างใหญ่ที่ฝึกแล้วเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแต่ว่าบุคคลผู้ฝึกตนได้แล้วประเสริฐกว่าสัตว์เหล่านั้น พระนางมาคันธิยาเมื่อไม่สามารถจะให้พระพุทธเจ้าเสด็จออกไปจากเมืองโกสัมพีนั้นได้ ก็คิดอุบายต่อไป คือจะสั่งไปถึงมาคันธิยะผู้เป็นลุง ให้ส่งไก่ตายมาให้ตัวหนึ่งไก่เป็นอีกตัวหนึ่ง ในชั้นแรกให้นำไก่เป็นมาถวายพระเจ้าอุเทนก่อน และเมื่อเขานำไก่เป็นมาถวายก็ได้นำพระเจ้าอุเทนให้ส่งไปให้คณะพระนางสามาวดีปรุงเครื่อง เมื่อก็ส่งไก่เป็นนั้นไปคณะพระนางสามาวดีก็ปฏิเสธ เพราะเป็นผู้ไม่ฆ่าสัตว์ พระนางมาคันธิยาก็ทูลยุแย่ว่าให้ลองดูต่อไปให้ลองส่งไก่นั้นไปอีกและสั่งให้จัดการทำภัตตาหารถวายพระพุทธเจ้า พระเจ้าอุเทนก็รับสั่งไปอย่างนั้นแต่คราวนี้พระนางมาคันธิยาก็ได้ลอบสั่งให้ส่งไก่ตายไป พระนางสามาวดีเมื่อได้รับสั่งดังนั้นก็จัดการปรุงภัตตาหารถวายพระพุทธเจ้า พระนางมาคันธิยาทูลยุแย่ว่าเป็นหลักฐานที่เพียงพอว่า พระนางสามาวดีเอาใจออกห่าง พระเจ้าอุเทนก็ทรงนิ่ง พระนางมาคันธิยาเมื่อไม่ได้รับความสำเร็จสมประสงค์ก็คิดการต่อไป ได้สั่งให้มาคันธิยะผู้เป็นลุงจัดหางูพิษส่งมาแต่ว่าให้ถอนเขี้ยวออกเสีย เมื่อได้รับมาแล้วก็จัดการใส่เข้าไปในพิณสำหรับดีดเรียกช้างของพระเจ้าอุเทนที่โปรดนำติดพระองค์ไปด้วยเสมอ เมื่อถึงวาระที่พระเจ้าอุเทนเสด็จไปบนตำหนักของพระนางสามาวดี พระนางมาคันธิยาก็ทูลคัดค้านทำนองว่าจะเกิดเหตุร้าย พระเจ้าอุเทนก็ไม่ทรงเชื่อฟัง ได้ทรงถือพิณคันโปรดปรานนั้นนำติดพระองค์ไปยังตำหนักของพระนางสามาวดีด้วย พระนางมาคันธิยาก็ไปด้วย และเมื่อได้เสด็จขึ้นไปบนพระตำหนักนั้นแล้ว พระนางมาคันธิยาก็ลอบเปิดช่องที่พิณงูก็เลื้อยออกพระนางมาคันธิยาก็ร้องเอะอะขึ้นทูลพระเจ้าอุเทนให้ทรงทราบ พระเจ้าอุเทนเมื่อได้เห็นเรื่องเป็นไปได้ถึงเพียงนั้นก็กริ้วพระนางสามาวดีรับสั่งให้เรียกเอาธนูและแล่งทรงธนูเพื่อจะยิงพระนางสามาวดี แต่พระนางสามาวดีก็แผ่เมตตาจิตไปยังพระเจ้าอุเทนและพระนางมาคันธิยากับสั่งบริวารให้แผ่เมตตาจิตไปด้วยกัน พระเจ้าอุเทนก็ได้ทรงกลับพระหฤทัยที่กล่าวว่าเป็นไปด้วยอำนาจของเมตตาจิต และเพราะได้ทรงงุนงงในพระหฤทัยก็ได้ทรงขอให้พระนางสามาวดีเป็นที่พึ่งต้านทาน พระนางสามาวดีขอให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระเจ้าอุเทนทรงรับและได้รับสั่งประทานพรแก่พระนางสามาวดี ต่อจากนั้นก็ได้เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและนับถือพระพุทธศาสนา นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เมื่อเสด็จกลับมาแล้ว ก็รับสั่งให้พระนางสามาวดีขอพรที่พระราชทานไว้ พระนางสามาวดีก็ทูลว่าไม่ต้องการพรอย่างอื่น ประสงค์ว่าจะทูลขออนุญาตนิมนต์พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์มาถวายภัตตาหารในพระราชฐาน และทูลขออนุญาตเพื่อจะฟังธรรม พระเจ้าอุเทนทรงอนุญาตแก่พระนางสามาวดี พระนางสามาวดีก็นิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์มาถวายภัตตาหารที่ตำหนักและทูลขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จมาเนืองนิด ในการเลี้ยงพระนี้พระเจ้าอุเทนก็ได้เสด็จมาทรงร่วมด้วยและได้กราบทูลพระพุทธเจ้าเชิญเสด็จมาประจำเหมือนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมดาว่าพระพุทธทั้งหลายจะเสด็จไปในที่แห่งเดียวกันนั้นไม่สมควร เพราะว่าชนเป็นอันมากก็ย่อมมุ่งหวัง พระเจ้าอุเทนก็ขอให้ทรงมอบหมายแก่ภิกษุสักรูปหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้ทรงมอบหมายให้เป็นภาระของพระอานนทเถระ ตั้งแต่นั้นมาพระอานนทเถระได้ไปฉันในราชตระกูลได้แสดงธรรมแก่คณะพระนางสามาวดีอยู่เป็นประจำฝ่ายพระนางมาคันธิยาเห็นว่าเรื่องที่คิดไว้ไม่สำเร็จทุกครั้งก็คิดการที่โหดร้ายยิ่งขึ้นจึงได้ให้ไปตามลุงที่มีชื่อว่ามาคันธิยะเข้ามา และได้ร่วมคิดการที่โหดร้ายไว้ ในวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าอุเทนเสด็จออกไปนอกพระนคร มาคันธิยะผู้เป็นลุงของพระนางมาคันธิยาก็ตรงไปยังตำหนักพระนางสามาวดีไปเปิดคลังผ้านำเอาผ้าต่างๆออกมาพันเสาตำหนักและบริเวณตำหนักของพระนางสามาวดี เอาน้ำมันราดได้อ้างรับสั่งของพระเจ้าอุเทนว่าให้ปฏิบัติเช่นนั้น และให้คณะของพระนางสามาวดีเข้าไปรวมอยู่ในตำหนักทั้งหมดเสร็จแล้วก็จุดไฟเผาตำหนักพระนางสามาวดีกับบริวารได้ถูกไฟคลอกสิ้นชีวิตด้วยกันทั้งหมด ฝ่ายพระเจ้าอุเทนไม่ได้ทรงทราบข่าวว่าตำหนักพระนางสามาวดีถูกไฟไหม้ก็ได้รีบเสด็จกลับแต่กลับมาไม่ทัน ต่อมาก็ได้ทรงสอบสวนทราบบุคคลผู้เป็นต้นเหตุและบุคคลผู้ร่วมคิดกระทำการอันนี้ก็ได้โปรดให้จัดการลงโทษจนถึงตายด้วยวิธีการอันร้ายแรงทั้งหมด ในขณะที่เกิดเรื่องไฟไหม้ตำหนักครอบพระนางสามาวดีกับบริวารสิ้นชีวิตนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงทราบได้ทรงเปล่งพระพุทธอุทานขึ้นโดยความว่า โลกมีโมหะเป็นเครื่องผูกพัน ย่อมปรากฏเหมือนมีรูปที่สมควร คนพาล มีอุปธิคือกิเลสเป็นเครื่องผูกพัน ถูกความมืดแวดล้อม ย่อมปรากฏเหมือนอย่างเป็นผู้ที่มีความเที่ยงอยู่ กิเลสเป็นเครื่องกังวล ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้ที่เห็นอยู่ตามความเป็นจริง เรื่องตอนพระนางสามาวดีถูกไฟคลอกนี้ท่านเล่าไว้ในอรรถกถาธรรมบทด้วยว่า เมื่อจะสิ้นชีวิตพระนางสามาวดีได้สอนให้บริวารเจริญเวทนาปริคหกรรมฐานคือกรรมฐานที่กำหนดเวทนาเป็นอารมณ์ เรื่องในกรุงโกสัมพีที่เล่ามานี้เล่าตามพระอรรถกถาจารย์ที่เล่าไว้ในอรรถกถาธรรมบทซึ่งได้แต่งเมื่อพระพุทธศาสนาล่วงไปแล้วประมาณ1,000 ปี มีเขาที่ปรากฏในคัมภีร์พระบาลีอยู่บ้างเช่น โคสการามบ่งว่าเป็นอารามของบุคคลผู้ชื่อว่าโคสกะสร้างถวายเป็นต้น แต่ว่าเรื่องของโคสกะเป็นอย่างไรนั้นยังไม่พบความพิสดารในชั้นบาลีพบแต่ในชั้นอรรถกถาที่เล่ามานั้น บางแห่งก็ส่งความเป็นเรื่องที่ผูกขึ้นในครั้งหลังเช่น เรื่องที่เศรษฐีกรุงโกสัมพีเขียนหนังสือสั่งให้ฆ่าตัวเองผูกที่ชายผ้าของโคสกะไป ในครั้งพุทธกาลนั้นยังไม่พบเรื่องการเขียนหนังสือฉะนั้นเมื่อมาแต่งว่าเขียนหนังสือดังนั้นก็ส่งว่ารายละเอียดในตอนนั้นก็น่าจะผูกขึ้นในตอนหลังแต่ว่าเขาความก็น่าจะมีอยู่ เรื่องพระนางสามาวดีถูกไฟคลอกมีในหลักฐานชั้นบาลีคือตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งพระพุทธอุทานดังคำแปลนั้นก็ได้เล่าเรื่องว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเปล่งพระพุทธอุทานนั้นไว้ด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นดังที่เล่านี้เป็นเครื่องแสดงว่า บุคคลทุกๆคนแม้จะได้มีโอกาสเกิดทันพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าได้บรรลุธรรมตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงชั้นสูง แต่ก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่ตนได้ทำไว้ พระพุทธเจ้าจะทรงช่วยให้บุคคลพ้นจากผลของกรรมชั่วที่ตนได้ทำไว้นั้นหาได้ไม่ ทรงช่วยได้แต่ในด้านทรงแสดงธรรมเพื่อให้บุคคลเว้นจากบาปบำเพ็ญกุศลและชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วจนถึงทำจิตของตนให้หลุดพ้น พระพุทธเจ้าได้ทรงช่วยได้อย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่าหลายครั้งที่จะทรงทราบว่าผู้นั้นผู้นี้จะได้รับผลของกรรมจนถึงสิ้นชีวิต ก็ได้รีบเสด็จไปทรงแสดงธรรมโปรดให้ได้ศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือว่าได้ดวงตาเห็นธรรมก่อน และเมื่อเป็นเช่นนี้บุคคลผู้นั้นก็ได้ชื่อว่ามีที่พึ่งของจิตใจเป็นอย่างดี ถึงจะต้องได้รับผลของกรรมอย่างร้ายแรงจนถึงสิ้นชีวิตก็ดีแต่ก็เป็นผู้ที่มีคติคือที่ไปในทางดี พระพุทธเจ้าย่อมทรงช่วยได้โดยประการนี้ และในเรื่องของพระนางสามาวดีนี้ท่านได้เล่าไว้ว่า เพราะพระนางกับบริวารได้ประกอบบาปกรรมไว้ในอดีตชาติคือได้จุดไฟเผาพระปัจเจกพุทธเจ้าที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติ ในชั้นแรกท่านนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ที่กอหญ้าไม่เห็นท่าน คิดแต่เพียงจะจุดไฟเผากอหญ้าเท่านั้น เมื่อจุดไฟเผากอหญ้าแล้วจึงได้เห็นท่าน คิดกันว่าเมื่อเรื่องเกิดขึ้นถึงเพียงนี้แล้วก็เผาเสียเลยจึงได้เอาฟืนมาสุมเข้าแล้วก็จุดเผา แต่ท่านแสดงว่าพระอรหันต์เข้านิโรธสมาบัตินั้นไม่เป็นอันตรายเพราะไฟหรือเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ได้เป็นอันตราย แต่บาปกรรมที่ทำไว้นั้นก็ส่งผลให้พระนางสามาวดีกับคณะได้ถูกไฟเผาในชาติต่อๆมา ส่วนโคสกาเศรษฐีนั้น ท่านก็เล่าบุรพกรรมไว้ด้วยความว่า ครั้งหนึ่งได้เกิดทุพพิกภัยขึ้นในอลกัปปรัฐ บางผู้ก็กล่าวว่าเกิดอหิวาตกโรคขึ้น คนเข็นใจผู้หนึ่งชื่อว่าโกตุหาริกะพาภริยาซึ่งมีบุตรอ่อนหนีออกไปมุ่งจะไปกรุงโกสัมพี เมื่อเดินทางไปนั้นเสบียงก็หมดเมื่อเกิดความหิวโหยอ่อนกำลังลง นายโกตุหาริกะก็คิดจะทิ้งบุตรภริยาก็คอยห้ามไว้ไม่ยอมให้ทิ้งแต่ก็ได้ลอบทิ้ง ภริยาเมื่อทราบเข้าก็เก็บเอาไป บุตรจึงต้องถูกทิ้งแล้วก็ถูกเก็บเอาไปหลายครั้งจนในที่สุดก็ถึงแก่ความตายในระหว่างทาง เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนึ่งนายโคบาลผู้หนึ่งกำลังประกอบพิธีมงคลเกี่ยวแก่โคนม เมื่อได้เห็นคนเดินทางคู่นั้นมีความทุกข์ยากลำบากหิวโหยเกิดความสงสารก็ได้ต้อนรับเลี้ยงดู เมื่อเลี้ยงดูคนเดินทางทั้งสองนั้นเสร็จแล้วนายโคบาลจึงได้บริโภคอาหารด้วยตนเอง ได้ปั้นข้าวปายาสให้แก่นางสุนัขซึ่งอยู่ในที่ใกล้ นายโกตุหาริกะเห็นนางสุนัขได้รับเลี้ยงดูด้วยอาหารวิเศษเช่นนั้นก็คิดว่านางสุนัขนี้มีบุญได้กินอาหารดีๆเช่นนี้เสมอ ในคืนนั้น นายโกตุหาริกะได้บริโภคอาหารเกินส่วนเพราะได้อดอยากมาเป็นเวลาหลายวันก็ถึงแก่กรรม ท่านว่าเข้าไปเกิดในท้องสุนัข นางสุนัขคลอดลูกออกมาเป็นสุนัขตัวผู้ นายโคบาลก็เลี้ยงดูไว้เป็นอันดี และให้คอยไปรับไปส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ลูกสุนัขนั้นก็ไปรับไปส่งและได้เห่าหอนพระปัจเจกพุทธเจ้าในการรับและการส่ง จนมีจิตคุ้นเคยสนิทสนมกับพระปัจเจกพุทธเจ้า ในตอนนี้ท่านได้แสดงว่า ธรรมดาว่าสัตว์เดรัจฉานนั้นโดยปกติเป็นสัตว์ที่ซื่อตรงคือว่าโกงไม่เป็นแต่ว่ามนุษย์ทั้งหลายนั้นโดยมากคิดอยู่อย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่า สิ่งที่มีชั้นเชิงมากก็คือมนุษย์สิ่งที่ตื้นก็คือสัตว์เลี้ยง เมื่อสุนัขนั้นตายท่านกล่าวว่าไปเกิดเป็นเทพบุตรแต่ว่าบริโภคกามคุณเกินขนาดจึงได้จุติลงมาไปเกิดในท้องของหญิงนครโสเภณีในกรุงโกสัมพีดังที่เล่ามานั้น และท่านกล่าวว่าเทพธิดาที่จุตินั้นด้วยเหตุสี่อย่างคือ 1. สิ้นอายุ หมายความว่าทำบุญไว้มากก็อยู่ในเทวโลกจนถึงกำหนดอายุและก็เกิดในชั้นสูงๆขึ้นไป 2. สิ้นบุญ คือว่าทำบุญไว้น้อยเมื่อสิ้นบุญนั้นแล้วก็ต้องจุติในระหว่าง 3. สิ้นอาหารหมายความว่าตื่นในกามคุณหรือว่าตื่นสวรรค์หรือว่าบริโภคกามคุณอย่างหนักจนลืมบริโภคอาหารก็ต้องจุติเหมือนกัน และ 4. โกรธหมายความว่าริษยาในสมบัติของผู้อื่นไม่อดทนสมบัติของผู้อื่น เมื่อเกิดความโกรธริษยาขึ้นดังนี้ก็ต้องจุติ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องประกอบ ส่วนพระเจ้าอุเทนนั้นมีเรื่องเล่าว่าได้เคยพบกับพระพินโทระภารทวาชะได้ตั้งปัญหาถามท่าน ท่านก็ตอบจนพระเจ้าอุเทนทรงเลื่อมใส มีเรื่องแสดงไว้ในคัมภีร์ชั้นพระบาลีว่าเมื่อท่านพระปินโทละภารทวาชะได้ทรงอยู่ที่โคสิตารามในกรุงโกสัมพี พระเจ้าอุเทนได้เสด็จเข้าไปหาท่านได้รับสั่งตั้งปัญหาถามท่านว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุหนุ่มๆเหล่านี้ซึ่งยังมีผมดำสนิทอยู่ในวัยเจริญคือปฐมวัยไม่เริงสนุกในกามทั้งหลายยอมประพฤติพรหมจรรย์อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิต ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะก็ทูลตอบว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เธอทั้งหลายจงตั้งจิตว่าเป็นแม่ในหญิงทั้งหลายปูนแม่ เธอจงตั้งจิตว่าเป็นพี่น้องหญิงในหญิงทั้งหลายปูนพี่น้องหญิง เธอจงตั้งจิตว่าเป็นธิดาในหญิงทั้งหลายที่เป็นปูนธิดานี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุหนุ่มๆเหล่านี้ยอมประพฤติพรหมจรรย์อยู่ตลอดชีวิต พระเจ้าอุเทนก็รับสั่งถามต่อไปว่า จิตเป็นธรรมชาติที่โลเลเหลวไหล บางคราวก็เกิดโลภธรรมขึ้นในหญิงทั้งหลายปูนแม่ บางคราวก็เกิดโลภธรรมขึ้นในหญิงทั้งหลายปูนพี่น้องหญิง บางคราวก็เกิดโลภธรรมขึ้นในหญิงทั้งหลายปูนธิดาฉะนั้นจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรอื่นอีก ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะก็ทูลตอบว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าพวกเธอจงมาพิจารณากายนี้เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องล่างแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆมีอยู่ในกายนี้คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านี้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ตลอดชีวิต พระเจ้าอุเทนก็รับสั่งซักต่อไปว่า ผู้ภิกษุที่อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญาแล้วนั้น ก็กระทำได้ไม่ยากแต่ว่าผู้ภิกษุผู้ไม่ได้อบรมกายไม่ได้อบรมศีลไม่ได้อบรมจิตไม่ได้อบรมปัญญาข้อนั้นก็กระทำได้ยาก ในบางคราวคิดว่าจะพิจารณาให้เห็นว่าเป็นอสุภะแต่กลับเห็นเป็นสุภะไปเสียฉะนั้นจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรอย่างอื่นอีก ท่านพระปิณโฑลภารทวาชะก็ทูลว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าพวกเธอจงมามีสติคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายคือเห็นรูปด้วยจักษุ ได้ยินเสียงด้วยโสตะสูดกลิ่นด้วยฆานะลิ้มรสด้วยชิวหา ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้เรื่องด้วยใจ ก็อย่าถือเอาโดยนิมิตคือว่ารวบถืออย่าถือเอาโดยอนุพยัญชนะคือว่าแยกถือ จงปฏิบัติเพื่อความสำรวมอินทรีย์เหล่านั้น ที่จะมิให้บาปอกุศลธรรมมีความยินดียินร้ายเป็นต้นครอบงำได้ จงรักษาอินทรีย์เหล่านั้นจนถึงความสำรวมในอินทรีย์เหล่านั้น นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัย พระเจ้าอุเทนก็รับสั่งรับรองถ้อยคำของท่านพระปิณโฑลภารทวาชะว่า เมื่อปฏิบัติมีความสำรวมอินทรีย์อยู่ดังนั้น ก็สามารถที่จะไม่เริงกีฬาในกามทั้งหลาย อยู่ประพฤติพรหมจรรย์บริบูรณ์บริสุทธิ์ได้ตลอดชีวิต และได้รับสั่งถึงพระองค์เองว่า แม้พระองค์เองในสมัยที่ไม่ได้ทรงรักษากาย ไม่ได้ทรงรักษาวาจาไม่ได้ทรงรักษาจิตไม่ได้ทรงตั้งพระสติไม่ได้ทรงสำรวมอินทรีย์ เวลาเสด็จเข้าไปภายในบุรีก็ยังเกิดโลภธรรมครอบงำอย่างเหลือเกินแต่ในสมัยที่มีการรักษากายเป็นต้นตั้งสติสำรวมอินทรีย์เข้าไปภายในพระนคร โลภธรรมทั้งหลายก็ไม่สามารถจะครอบงำพระองค์ได้ ได้ทรงประกาศความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแสดงพระองค์ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แสดงพระองค์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิตจำเดิมแต่วันนั้น เรื่องที่เล่าไว้ในคัมภีร์ชั้นพระบาลีนี้จะเกิดขึ้นก่อนหรือทีหลังเรื่องพระนางสามาวดีทราบไม่ได้ แต่เรื่องพระนางสามาวดีตอนที่เล่าถึงพระนางสามาวดีทูลให้พระเจ้าอุเทนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนั้นมีในชั้นอรรถกถาแต่ไม่พบในชั้นพระบาลี เพราะฉะนั้นจึงได้มีบางท่านแสดงว่าพระเจ้าอุเทนได้ทรงพบกับพระปิณโฑลภารทวาชะและได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก่อนแล้ว โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป